โอ้โอมโอ้ยมีไหว
สมัยมาดูมาฟังประวัติของลุง
คนนี้มือโว้
สมัย
ว่ากันมาทางหนูมันหยอดไปหลายเนาะกับวนไปวนมาบางไหนเป็นตะมีเขาก็นางเหิงเนาะบางไหนเป็นตะมาเนาะ
แม่แม่
มันเก็ตกระดานแก๊กแก๊กมันนางเหิงยังน้อยเนาะเอ้าก็ว่าอย่ามาหาหนูหนูผัว
มาฟังประวัติของลุงไปก่อนนะครับ
ได้ยินยัง
เคยไปยิง
ปืนตั้งนัดพุ่นน่ะเนาะเจ้า
เออสองนัด
เออ
เคยไปยิง
เงียบบาดเนี่ย
เคยไปใต้หนูลุงบอกว่าลุงบอกเคยไปใต้หนูนะครับก็ไปฟังก็ไปแต่ว่าไม่ได้แล้วได้แต่นอน
คนเมาแห้งมันนอน
ไม่กินอยู่กลางหากองไฟก็อ้าวว่ะหัวก็หนักหัวลงเลยเนาะ
แมน
ว้ายมันก็ไปว่ะเมื่อทางนี้อยู่นะอยู่แล้วเขาไปนอนป่ะ
บอกครับ หาหาเงินอยู่ครับ
เจ้าจำเป็นต้องหาอยู่อะ
แม่นครับ
ตกแห้งมือนี่
ฝนกับจิมาแหละครับผมอันนี้เถียงกันเรื่องผู้นะครับ ผมผู้ผาผู้ผาหายครับ
อย่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ มันหลายภาษา
เอาพระเจ้าผู้ยัง
ผู้หลง
อ่าอีกอีกผู้หนึง
ผู้เฮีย ผู้พาเฮีย
รับตังค์อีกครับบ่
เอาตังค์กินขนม
เฮ้ยรับตังค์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 โอ้ยรับตังค์รับตังค์
โอ้ตกแล้วครับฝนก็จะตกแล้ว
สวัสดีครับ
แบ่งน้องก็ได้ไอ้
อ่าหนึ่งพันแล้วนะครับผม
ทำไมผมไม่ได้รับล่ะครับแค่คิดรับคนเดียว
เป็ดเงินเขาฝากมาให้ไง
ครับผม เงินพันฝากมาให้ครับ
เอาเปรียบผมนะ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ โอเคครับ
ตกแล้วนะครับ
แม่แม่พูดอย่างนี้แม่
ผู้ผาเฮ
เออว่าภาษาไทยดิ
ผู้ผาเฮ
โอ้ผู้ผาเฮ
ผู้ผาเฮีย
โอ้ผู้เฮียผู้ผาเฮีย
ผู้ผาเฮีย
อ๋อผู้ผาเฮีย
ก็เขาเรียกว่าถ้าภาษาไทย ถ้าภาษากลางเนาะเขาก็เรียกว่า
ผู้ผาตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่ผู้ผาหาย
ผู้ผา
หายบ่
เออ
ผมก็ไม่รู้นะผมนึกว่า
มันเฮียแบบว่ามันหายโอ้เจ้าก็เลย
อ๋อค่อยคือว่าผู้ผาตัวเงินตัวทอง
บ่แมนครับ
อ๋อ
ผู้ผาหายครับ
เอาผู้ผาหาย
เอออีกผู้หนึ่งผู้หยังครับ ผู้หลง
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 ผู้หลงนี่คือภูใหญ่
ผู้หลงผู้ใหญ่
ภูมิพื้นที่สองหมู่
บ่แม่นผู้หลวงบ่
เหมือนเหมือนรูกระปูล่ะ ผู้ไทยเขาเรียกว่า โอ้ย
ผู้หลง
ผู้หลงแท้
เออผู้หลงแท้
ผู้หลง
อันนี้ก็ผู้หลง ผู้หลงก็แสดงว่าผู้ใหญ่ครับ ข้างข้างหลังอะผู้ผาเฮียโอ้ผู้ผาหายครับ ผู้ผาหายโอ้ยผมพูดผิดผู้ผู้ผาหาย
อ่าเดี๋ยว แอดที่จะเปลี่ยนชื่อให้แล้วเนี่ย
ครับผมอันนี้เราทะเลาะกันเรื่องภูนะครับ ว่ามันชื่ออะไรกันแน่นะครับ
ป้าเหมือนที่ป้ากันสายไปมานี่มันเปียกเนาะแล้วก็เราก็ดึงก็ดึง
เดี๋ยวไปไหนอะ
ขึ้นมาอย่างนี้เขา
เดี๋ยวไปไหน
ไปไหน
เออ ไปไหน
เอาบ้านตรงนี้ทิ้งแล้วเหรอ
ระวังตกแล้วครับฝนก็จะตกแล้วนะครับ
อันนี้น่ะผู้ไทยเขาเรียกว่าผูโคย
หัวโค้ยฮะหัวโค้ย
โอ้ย
หัวโคยนะคะ
นี่ครับ หัวโค้ยครับ หัวโค้ยชิดนะครับ
โอ้ย
ครับนี่หัวโค้ย
ภาษาภูไทยเขาเขาเรียกว่าผูโคย
อ๋อนี่คือหัวโค้ยนะครับ
โอ้ย
ครับ หัวโค้ยชิดนะครับ
แต่ว่าภาษากลางเขาเรียกว่า หัวเข่า
เออนั่นแหละเรียนภาษาภาษาภูไทยวันละคำหลายคำแล้วนะครับ ตั้งแต่ภูผาเฮียแล้วครับโอ้ภูผาหายแล้วครับ
เวลาเขาถามว่าแอซิดพี่ได้มากเข้ามาเข้ามาเข้ามาทางไหน
ภูผาที่ภูผา
มาเลย
ภูผาหาย
ตามภาษาบ้านๆนะตามภาษาที่เขาเรียกกันใช่ไหมพี่ดอนครับผมใช่ครับภูผาเฮียนะใช่ครับภูผาเฮียหมายความว่าหายเหมือนกันครับผมหายนะมันมันเฮียมันหายนะ
มันเฮีย
มันเฮียมันหา
เออมันหาย
เดี๋ยวยังเจ้าลุงก็อยู่ฝั่งโน้นนะฮะมันตกคนละมุมนะครับ
ครับครับเรียนภาษาภูไทย เรียนภาษาภูไทยวันละคำเนาะ
ไม่ได้จูบนะครับ
คำละคำละต้อง อันนี้หัวโขย
โอ้โหย
หัวโขยครับ
แอดชิก็
เหมือนกับว่าชิดจะข้ามห้วยไปนะเขาถามว่าแอดชิดน้ำเพียงไหน
เพียงหัวโขย น้ำเพียงไหน น้ำเพียงหัวโขย
โอ้ย
ตอบเนี่ย
ว่าเพียงเข่า
เพียงหัวเข่าครับน้ำเพียงเข่าครับเออโอเคครับ
เขาเขางงนะบางบางคนเขาก็งงนะ
ครับ
อะไรนะผู้สาวทำไมหน้าตาสวยๆก็บอกว่าอะไรนะตะกี้นี่
ว่าถ้าเป็นผมมันก็คิดนะแม่ไม่ต้องว่าผู้สาวหรอกนี่ยังว่าน้ำเพียงหัวโขยมาสิแม่
น้ำเพียงหัวโขย
อ๋อน้ำเพียงหัวโขย
ก็คือน้ำเพียงเข่า
ครับ อ๋อ ครับ
อย่าไปคิดลึก
นี่นี่ครับนี่หัวโค้ยนะครับ หัวโค้ยครับ
อย่างที่ว่าลดลงนี่เข่าถลอกนะ
เออ
เขาบอกว่าแอดชิดเจ็บไหม ภาษาภูไทยเขาก็บอกว่าแอดชิดไม่เจ็บดอก
เออ
โหเข้าเลยอ่านโหโค้ยเลย
หัวโค้ยเลือดออกก็เลยบ่เก็บปันไหนแต่หัวโค้ยเลือดออกก็ว่าว้าย <laughs> ข้อใจครับข้อใจครับแม่ข่อย หัวโค้ยเลือดออกครับรถล้มรถล้มหัวโค้ยถลอกเลือดออกเลย
ภาษาภูไทยเขาเรียกว่า หัวเข่าถลอก
เลือดออกเลย
ออก
หัวโค้ยถลอกเลือดออกเลย
ลงเลย เออโอ้ย
เอาเบาด้วยเบาด้วย
บอกไหม
โหโหโคยเลือดออกโหโคยถลอกเลือดออกเลย
เออหัวโค้ยถลอกเลือดออกเลย
แอดชิด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมจะเป็นกดไลค์
บ้าเบ้านี่เบ้านี่มันเสียแวบเลยเลยนะหัวโค้ยถลอก ครับผม ก็ภาษาไทยเออภาษาภูไทยวันละคำ
โอ้เสียงมันดังเกินว่ะ
เอาไปด้วยไม่ได้
ไก่นี่เขาเขาบอกว่าได้ไก่ไหม
อ่าลุงไอ้บอกภาษาภูไทยผมคำนี่ผมฟังนะ หัวเขาถลอกเลือดออกเลย เป็นภาษาภูไทย
ก็บ่ได้
เป็นหยัง
เขาบอกผมเป็น
เอาบอกมาเป็นป่ะเอาพยาพลเอาพยาพงหัวเขาถลอกเลือดออกเลย
แม่มาต่อยเปล่า
โอ้ต้องให้แม่มาต่อยบอกมาเอาเอาบอกภาษาภูไทยให้ฟังนะ หัวเข่าถลอกเลือดออกเลย
โอ้โหทะลอกเลิกออกเลย
<laughs>
โอ้โหโอ้โหเปิก
ฮะ
โอ้โหเปิก
เลือดออกเลย
เปิดออกเลย
เออ เอาจะบอกบังดูบัดนี้
เป็นคนอุดรมาเป็น
หัว หัวโขยถลอกเลือดออกเลย
อุดรนี่กันอุดรทางคนอุดร
คนอันนี้เป็นอุดรลาวเด้อันนี้เป็นอุดรผู้ไทย
อ่ะหัวอุดรผู้ไทยเอาดูดิ หัวโขยถลอกเลือดออกเลย เจ้าปากกล้าเว่านี่ว่า ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ